บุหรี่ไฟฟ้านะครับประกอบไปด้วยสารเคมีหลากหลายชนิดนะครับ อย่างแรกเลยตัวหลักๆนะครับหนึ่งคือนิโคตินครับ สารเคมีเหล่านี้เนี่ยมีหลายตัวนะครับที่เป็นตัวที่สามารถเสพติดได้ ถ้าไม่สามารถหาความสุขจริงๆได้ ร่างกายเราสมองเราจิตของเราเนี่ยมันจะเริ่มไปหายาที่มันรุนแรงขึ้นแน่นอน บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดูดบุหรี่ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้กลไกของไอน้ำแล้วก็ความร้อนเนี่ยเพื่อทำให้สารสารเคมีหรือสารเสพติดต่างๆเนี่ยเข้าไปในร่างกาย หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ อาจจะบอกว่าเขาใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อทดแทนการใช้บุหรี่ธรรมดาครับ บุหรี่ไฟฟ้านะครับประกอบไปด้วยสารเคมีหลากหลายชนิดนะครับ อย่างแรกเลยตัวหลักๆนะครับหนึ่งคือนิโคตินครับสองคือโพรไพลีนไกลคอลนะครับสามคือกลีเซอรีนครับสี่คือสารแต่งกลิ่นและรสนะครับ สารเคมีเหล่านี้เนี่ยมีหลายตัวนะครับที่เป็นตัวที่สามารถเสพติดได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังครับ บุหรี่ไฟฟ้าช่วยลดการสูบบุหรี่ได้หรือไม่ ต้องบอกนะครับว่าสองอย่างนี้ถึงมันจะเรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่ธรรมดา แต่สำหรับผมนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ทำการบำบัดผู้ติดยาเสพติดเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคนละผลิตภัณฑ์กันนะครับ แต่ทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้มีสิ่งที่เรียกว่านิโคตินเหมือนกัน ซึ่งนิโคตินเป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการที่คนจะบอกว่า เอ้ย ฉันไม่ใช้บุหรี่ธรรมดาแล้ว แต่ฉันดูดบุหรี่ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นฉันเลิกดูดบุหรี่ธรรมดาได้ ผมจะบอกว่าตรรกะนี้เป็นตรรกะที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายเราก็ติดนิโคตินอยู่ดีครับ คำถามที่บอกว่าถ้าเราใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะนำไปสู่การใช้สารเสพติดตัวอื่นไหมนะครับ ผมต้องเล่าถึงหลักการพื้นฐานของผู้ที่ใช้สารเสพติดก่อนนะครับ ร้อยทั้งร้อยเลยฮะคนที่ใช้สารเสพติดเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่มีความสุขในชีวิตประจำวันนะครับ และเขาก็จะต้องการขวนขวายหาความสุขที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็เรียกกันไปว่ามันคือความสุขจอมปลอมนะครับ เพื่อที่จะมาแก้ปัญหาหรือทำให้เรามีความสุขได้ชั่วคราวนะครับ ทีเนี้ยมันเริ่มจากการที่เป็นยาเสพติดตัวเล็กๆ อย่างเช่นว่าบุหรี่หรือก็คือนิโคตินที่อยู่ในทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่ไฟฟ้านะครับ มันก็คือนิโคติน มันเริ่มจากตรงนี้นะครับ แต่ร่างกายเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าการดื้อยาอยู่ คือเมื่อไหร่ที่เราใช้ยาเสพติดชนิดหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ร่างกายเรามันก็จะยิ่งขวนขวายหาสารเสพติดชนิดนั้นน่ะมาเรื่อยๆ เพื่อเสริมเสริมว่าฉันเคยได้เท่านี้ แล้ว ฉันก็ต้องการมากไปกว่านั้นอีกเพราะว่าร่างกายเรามันคิดว่าแค่นี้ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แล้วมันก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆทวีคูณการอยากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อวานอาจจะเริ่มใช้เริ่มดูดบุหรี่หนึ่งตัวนะครับพรุ่งนี้อาจจะรู้สึกว่าหนึ่งตัวมันไม่พอแล้วนะครับวันต่อไปก็สามตัวสี่ตัวไปเรื่อยๆก็หนึ่งกล่องนะครับพอหนึ่งกล่องตอนนั้นน่ะถึงเวลานั้นน่ะ ต้นตอของปัญหาหรือต้นตอของความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้หายไปหรือมันไม่ได้ถูกจัดการมันก็จะเริ่มหายาเสพติดชนิดที่รุนแรงกว่านิโคตินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า บุหรี่ทั้งบุหรี่ธรรมดาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันนำไปสู่สารเสพติดชนิดอื่นไหมต้องบอกเลยครับว่าถ้าไม่สามารถหาความสุขจริงๆได้ ร่างกายเราสมองเราจิตของเราเนี่ยมันจะเริ่มไปหายาที่มันรุนแรงขึ้นแน่นอน